สวัสดีครับผมพบกับเราศรีดอกเงินช้างตัวลายนะครับช้างด่างนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมพาแม่พังกลับบ้านนะครับ เป็นไป วันนี้ก็กำลังออกจากหลักมาไม่ไกลนะครับ นี่ก็ค่ำแล้วนะครับผม ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ พระอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถนะครับเช่นเคยนะครับผม มามาสายมาเร็ว โล่งโล่งนะครับมา สายมา มาเร็ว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  ไปเอ้ย มีมอเตอร์ไซค์มานะครับเราต้องพาแม่พังรีบข้ามก่อนนะครับผม ไปตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ให้แม่พังเดินก่อนนะครับ ให้แม่พังนำเราครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ไม่มีเคี้ยวๆเลยนะครับ แม่พังเดินไม่มองหลังเลยนะครับไม่มองพ่อควานเลยนะครับ ไปไปไม่สนใจพ่อควานแล้วนะครับ เอ๊ มองแล้วพูดไม่ได้เลยหันมาตรงนี้ก็ อันตรายนะครับผมมีเสาไฟตรงนี้นะครับเฮ้ย นี่แม่พังก็จะ เก็บเอายอดกินนะครับเตะ ไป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 อันตรายตรงนี้ไปเดี๋ยวไฟช็อตเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไฟรั่วนะครับผม ไป เคยมีหลายเคสแล้วนะครับผมช้างไปกินหญ้าใกล้ๆแล้วไฟรั่วคือเราก็ไม่รู้นะครับผม เราก็ไม่รู้ว่าไฟรั่วก็ ไฟช็อตนะครับ ช้างนี่ใกล้ไฟไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าไฟช็อตหรืออะไรนะครับเราก็ต้องพยายามเอาเขาออกนะครับผม สายมา เราก็เอาเขาออกมานะครับ ถึงเขาจะ น้อยใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ โอ้เดินไม่มองหลังเลยนะครับ เดี๋ยวแม่พังก็จะแวะกินเครือข้างหน้านี้นะครับ ที่แม่พังแวะประจำนะครับผม เขาเรียกเครืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ แม่พังก็เล็มกินนะครับ ดูแม่พัง <laughs> ยืน เท่มากเลยนะครับ นี่กระละล่าหนึ่งใดขี่ไป มีน้ำด้วยนะครับนี่ มีต้นน้ำด้วยนะครับไปไปไปน้ำน้ำน้ำเฮ้ย ไปเลยไปไป เย้ ดูแม่พังหาจนเจอนะครับ นี่นะครับ คำเดียวก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่พังกินก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ สามร้อยเมตรนะครับก็ถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ แม่พังกินนะครับคำสองคำแล้วนะครับผม ดูแม่พังกินนะครับ น้ำไดนี่น้ำได โอ้เหยียบน้ำเลยนะครับผม ไม่เจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เครือนี้ก็หาตัดยากด้วยนะครับผม ไม่ค่อยมีนะครับ หรือไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะครับ นี่เครืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นเครือคลุมนั้นก็รู้จักอยู่ครับ แต่เครือนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ได้สามคำแล้วนะครับผม ไม่พังทานนะครับ ดึงใหญ่เลยนะครับ พังก็จะสาวเอามาไว้ในมือ แล้วก็สาวมาอีก พอถึงคำหนึ่งก็เอาเข้าปากนะครับ ได้คำโตๆเลยนะครับผม นี่แม่พังกินแล้ว เสร็จแล้วไปแล้วนะครับ มีรถมานะครับแม่พังมองรถครับ เอ๊ะอย่าออกไปมากว่ะ ดู แม่พังออกมาก็ครึ่งทางแล้วครับ แค่แค่หันหัว เลี้ยวมองดูเฉยๆนะครับผม มาครึ่งเลนแล้วนะครับ ขนาดนี้แล้วนะครับ สายไป นี่เอ็งจีน่าตื่นฮะ ดูแม่พังกินน้ำนะครับอะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้ เอ็งจีน่าหน่อยฮะ จะเข้าไปบ้านเขาทำไมเบน ดูแม่พังยันยันหัวกลับแล้วมา มาเร็วมานี่มามามา ดูไม่ให้กลับน้อยใจนะครับถอยมา เอ็งจีน่าเนี่ยฮะ เอ้ย จะกลับคืนนะครับผมไม่กลับบ้านแล้ว ได้ นี่จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ ไม่พัง <laughs> ดูไม่พังดมกลิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ได้ เข้าบ้านไปกินน้ำอาบน้ำ นี่ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเหล็ก บ้านของแม่พังศรีดอกเงินนะครับผม เหลือแต่ถักบนนะครับ ถักเหลือแต่โครงหลังคาข้างบนนะครับผม แต่ว่าต้องใช้คะแนนเยอะนะครับในจะสันไทยในจะ อันนั้นอีกนะครับผม เราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับทำทีละนิดทีละนิดนะครับ วันนี้เราก็ ไอ้ต้นกล้วยมาให้ไม่พังนะครับเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินมานี่ก่อนแน่ นี่ถึงที่พักไม่พังแล้วนะครับผมเราถมถมดินขึ้นสูงมากนะครับ
ปลั๊กไฟตรงนี้ไปไหน
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมเราจะอาบน้ำให้แม่พังศรีดอกเงินนะครับ เดี๋ยวพ่อควานไปอาบน้ำให้แม่พังก่อนนะครับให้แม่พังกินน้ำนะครับผม
ปลั๊กไฟอยู่ไหน
ไหนเสียบน้ำให้หน่อย เอาแค่ปลั๊กไฟไป ปลั๊กไฟอยู่บนโอ่ง บนโอ่งเลยนะโอ่งใหญ่นะอ้อมโอ่งใหญ่นะ
เดี๋ยวปลั๊กไฟมา
เอาเบ็ดมาเบ็ดมา มา
ว้าว
มาเป็นมาเป็นมา
อะไรมันชอบเล่นน้ำเนาะเชื่อไหม
มา มาเถอะมา
โอ้ my god แม่ช้างอีสีดอกเงิน แม่ช้างสีดอกเงิน พี่อ้อมอย่าเดินผ่านกล้องเด้อ อย่าเดินผ่านกล้องพี่อ้อมอย่า เห็นไหม เดินผ่านกล้องเลยเนี่ย โอเคพี่อ้อมเดินมาได้เลย เดินไปบ้างสิ
อ้าว
เฮ้ยอะไรมองมาจากไหน เดินมาตรงนี้มาก ที่นี่ เฮ้ยอะไรทำไมเดินแบบนี้ ที่ไหน ไหนไหนไหน เป็นเรื่องของละลายที่นี่ เรื่องของละลาย โอ้ย เฮ้ยอย่าเอาอย่าเดินมาที่ไหน เดี๋ยวจะรู้ไปรอดแน่นอน
เนี่ย
อ้าวไม่รู้หรอว่าจะเดินไปทางไหนมีทางนี้ทางเดียวที่สามารถไปได้ มันคือสามารถถูกได้ ไม่ใช่ท่านี้ในการ ไปว่าพี่จะขาก็ถึงไม่ได้แล้ว ขาไม่ได้ แล้วพี่อ้อมมันจะขาก็ถึงไม่ได้
เอ๊ะ เอ๊ะว่าดาอ่อนดึงแกก็เตะด้วยเนาะ
อ่าถ้าอันนี้ล่ะ พี่ว่าผ่านได้ไหม เดี๋ยวเลยดูดิ จะขา ว้าขาก็หมด มันตัวไง เออต้องคงจะ อะไรขึ้นอะไรวะ ไม่ว่าจะมาไปก่อนเด้อ ไปเดี๋ยวป้าคันจะได้ ไปดูบุญตั้มตรงเนาะ
มามา
อ้อมมาเลยอ้อมไปโผล่หน้าก่อนอ้อมอ้อมอ้อมเลยลูกอ้อม นี่หนูมัดแสงนะฮะงี้ที่โหลอ้อมอ้อมเลยลูกอ้อม มองไม่เห็น อ้อมอ้อมถอยลงหน่อยอ้อมถอยลงหน่อย ถอยข้างหลังหน่อยอ้อมถอยข้างหลังหน่อย เอออ้อมนั่นแหละ เออคืออ้อมถอยหลังหน่อยไม่ได้ไหม ถอยหลังไปทางนู้นอ่ะ เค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 จะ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 จีเอาเอาแบแบเล่นคือสามดีเอาโปนันขี่นั่นคือสามดี มาเดี๋ยวตอนนี้ขุดเดินผ่านกล้องบ้านนะ ลืมจ้า เออ เออ ว่าไม่มีใครจับนะไม่มีใครจับนะ
ตอนนี้ก็อาบน้ำให้แม่พังเสร็จแล้วนะครับผมแม่พังก็จะออกมาตัวดำมากนี่ครับเห็นด่างได้ชัดเจนมากนะครับผม ตอนนี้เราก็จะไปนำต้นกล้วยนะครับมาให้แม่พังได้กินนะครับ ที่เราอาบน้ำให้แม่พังตรงนี้นะครับผมเพราะว่า หนึ่งก็จะไม่ฝุ่นนะครับนี่ ดินอย่างนี้ฝุ่นเร็วมากนะครับผมที่เราอาบน้ำให้ก็จะไม่ฝุ่นนะครับตรงนี้ก็แป๊บเดียวก็ชื้นหมดแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ชื้นไม่อันนั้นนะครับ ไม่เฉะนะครับผม ไม่เฉะนะครับแป๊บเดียวก็เหมือนเราอาบให้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นที่นอนแม่พังนะครับเราเอาดินมาเทกองหนึ่งนะครับแต่ว่าแม่พังนอนนอนทุกวันก็ ดินก็เริ่มแน่นนะครับมันก็เริ่มยุบลงนะครับผม นี่อาบตรงนี้นะครับก็จะไม่จะไม่ฝุ่นนะครับ แห้งนะครับ แม่พังก็จะไปเล่นดินนะครับ มันจะมีที่ดินตรงนู้นมันจะเป็นฝุ่นๆนะครับแม่พัง แม่พังเดินตามกล้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังศรีดอกเงินด้วยนะครับผมพังศรีดอกเงินเป็นช่องเล็กๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พังศรีดอกเงินด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ